ฮัลโหล Welcome to Ken Hiran Channel ตอนนี้เราอยู่กันที่จิมซาจุยนะครับ วันนี้เราจะมาปาเพื่อนๆ แอ่วกันนะครับ จะปาไปดูโดเรมอนนะครับ ตอนนี้เยอะแยะมากมายแล้วครับ มาทุกตัวการ์ตูนแล้วครับ ตอนนี้คนเยอะมากนะครับ จะปาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศกันนะครับ ว่าเป็นจะใดกันพ่องนะครับ ปาไปดูกันครับ
สำหรับนิทรรศการนี้จัดขึ้นตี้ห้าง K11 จิมซาจุย ประเทศฮ่องกงนะครับ จะมีตั๋วการ์ตูนของโดเรมอนเยอะแยะมากมายเลย บ่ว่าจะทุกท่าทุกลีลาเนาะ ซึ่งจัดได้ยิ่งใหญ่ขนาดเลยครับ ก็มีซุ้มขายของเนาะ ของฝาก ของที่ระลึกนะฮะ เยอะแยะมากมายเลย งานนิทรรศการนี้จะจัดขึ้นตี้ริมทะเลจิมซาจุยนะครับ ตี้ห้าง K11 ระหว่างวันที่ 13 กรกฎาคม ถึง 18 สิงหานี้นะครับผม ว่างก็มาแอ่วผ่อกันได้นะครับ มีทุกกิริยาบถเลย แต่น่าดูและตัวน่าชมทั้งนั้นเลยครับ นิทรรศการนี้นำทีมเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็เพื่อมาเฉลิมฉลองนะครับ หื้อนักท่องเที่ยวเปิ้นมาแอ่วผ่อกัน งานนี้จัดขึ้นนะครับ จะมีทั้งโซนเข้าฟรี แล้วก็โซนตี้เปิ้นเสียตังค์กันเนาะ จะมีเปิ้นรวบรวมผลงานของโดราเอมอนเยอะแยะมากมายแล้วครับ เดี๋ยวจะเป็นรูปปั้นก็มีนะครับ มันจะมีหลายอย่างเนาะ อันตี้เฮาบ่เกยเห็น เปิ้นก็จะแสดงไว้นะครับ อาจจะเป็นความลับของเปิ้นว่าอั้นนะครับ เปิ้นจัดงานแสดงนี้นะครับ ของโดเรมอน แล้วทางเปิ้นจัดก๋านนี้ จัดงาน เปิ้นก็จะมีของฝาก ของที่ระลึกนะครับ เกี่ยวกับโดเรมอนนะครับ เยอะแยะมากมายเลย หื้อเปื้อนๆ ได้มาแอ่วผ่อและซื้อของเป็นที่ระลึกกันนะครับ ไว้ถ้ามีโอกาสมานะครับ มาเยี่ยมเยียนฮ่องกงก็มาแอ่วกันได้นะครับ งานนี้จะจัดขึ้นตี้ริมทะเลจิมซาจุยนะครับ ขอบคุณตี้ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ